สวัสดีค่ะ พบกับช่องนาฏนะคะ ก็ได้นำความรู้และสาระดีๆมาฝากทุกคนเหมือนเช่นเคยเลยนะคะ และเพื่อไม่ให้พลาดชมคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะ วันนี้ขอเสนอในเรื่อง รากหญ้าคา คนกินเพื่อสุขภาพจริงหรือ ลองคิดดู และเป็นวัชพืชมีประโยชน์ ขายดี ข้อมูลจากข้อมูลสุขภาพ มูลนิธิหมอชาวบ้าน ฐานข้อมูลสุขภาพ สิบสี่ กรกฎาคม สองห้าหกสอง นะคะ หญ้าคาก็คือวัชพืชชนิดหนึ่ง ที่มีใบแหลมคม เจริญเติบโตได้ดีในที่แห้งแล้ง และมีแสงแดดส่องถึง โดยทั่วไป ชาวบ้านจะใช้ประโยชน์จากใบของหญ้าคา โดยสานหญ้าคา แล้วก็นำมาใช้ประโยชน์ โดยการนำไปมุงหลังคาบ้าน เรือนที่พักอาศัยหรือคอกสัตว์เลี้ยง แต่ รู้หรือไม่ รากหญ้าคา มีองค์ประกอบทางเคมีหลายอย่าง ที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพได้แก่ กลูโคส เมทิทอล โกซิติก อะรันโนอิน เฟอร์โนรอน อะคาย โพลีฟีนอล แทนนิน และอัลคาไลน์นะคะ องค์ประกอบเหล่านี้ใช้เป็นยาสมุนไพรลดไข้ ใช้เป็นยาขับปัสสาวะ ลดความร้อนภายในร่างกาย บรรเทาอาการกระหายน้ำ และใช้เป็นยาห้ามเลือด ก็มีชื่อเรียกอย่างอื่นว่า ราราง ราเล เกอฮี หญ้าแฝก หรือหญ้าคา หญ้าคาก็มีถิ่นกำเนิดมาจากคาบสมุทรมาเลเซียและชายฝั่งเมดิเตอร์เรเนียน ถูกนำไปใช้ในการแพทย์แผนโบราณ ในประเทศแถบเอเชียก็ได้แก่ จีน อินเดีย ศรีลังกา ซาอุดิอาระเบีย เวียดนาม และไทย หญ้าคาเป็นวัชพืชที่พบได้ทั่วไปในที่โล่ง และมีความชื้นสูงทั่วประเทศเลยนะคะ มีอายุยืนหลายปี ขยายพันธุ์โดยการใช้ส่วนของเหง้าและเมล็ดแพร่กระจาย บริเวณเขตร้อนทั่วโลกเลยนะคะ ประโยชน์ของหญ้าคาก็คือ ใช้มุงหลังคาบ้าน หลังคาโรงเรียนเลี้ยงสัตว์ อายุใช้งาน สามถึงห้า ปีนะคะ พบได้ตามต่างจังหวัดของประเทศไทย และมีงานวิจัยพบว่าที่รากของหญ้าคา มีสารสำคัญอยู่ ห้า ชนิดก็คือ ฟินอะริก โคโมน ไตรเตอร์ปินอยด์ เซนควินเตอร์ปินอยด์ และโพลีแซคคาไรด์นะคะ ซึ่งมีสรรพคุณทางยาสมุนไพร รากหญ้าคา คนกินเพื่อสุขภาพจริงหรือจริงนะคะ โดยใช้เป็นยาสมุนไพรรักษาโรคต่างๆก็ได้แก่ รากหญ้าคา ช่วยป้องกันเซลล์สมองถูกทำลายจากสารเคมีที่เป็นพิษ รากหญ้าคาช่วยในการยับยั้งการเกาะตัวของเกล็ดเลือด ช่วยแก้อาการกระเพาะปัสสาวะอักเสบ ใช้รากและเหง้าเป็นยาขับปัสสาวะ ช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกันในร่างกาย ช่วยขยายหลอดเลือด ช่วยต้านการอักเสบ ช่วยรักษาปัสสาวะเป็นหนอง ช่วยแก้อาการตาเหลือง ช่วยแก้ออกหัด ช่วยบำรุงไต แก้ร้อนใน แก้ไอนะคะ ตำรับยา แก้ปัสสาวะเป็นหนอง ก็ให้ใช้รากแห้ง สิบห้า กรัมนะคะ ใส่น้ำ สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ต้มให้เหลือ ห้าสิบ มิลลิลิตร รินกินตอนอุ่นหรือตอนเย็นนะคะ แก้อาเจียนเป็นเลือดก็ให้ใช้รากแห้ง สามสิบ กรัม ต้มน้ำกิน หรือผสมรากบัว สิบห้า กรัม ต้มน้ำกินนะคะ และหญ้าคา รากหญ้าคา สามารถขายได้ดีเลยทีเดียวนะคะ ข้อมูลอันนี้มาจากแนวหน้า วันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็คือ สองสามีภรรยาในอำเภอบ้านคา จังหวัดราชบุรี ยึดอาชีพ ขุดรากหญ้าคา วัชพืชที่ขึ้นเองตามธรรมชาติส่งประเทศจีน เพื่อนำไปทำยาสมุนไพรจำพวกยาหอม ขายกิโลกรัมละ สามสิบ บาทนะคะ มากกว่า ยี่สิบ ปีแล้ว ส่งลูกเรียนมหาวิทยาลัย นายมวิระครศรีอายุ หกสิบเอ็ด ปี และนางจอมระครศรี อายุ หกสิบเอ็ด ปี อยู่บ้านเลขที่ สี่สิบเจ็ด หมู่หนึ่ง ตำบลหนองพันจันทร์ อำเภอบ้านคา จังหวัดราชบุรีนะคะ สองสามีภรรยา ยึดอาชีพขุดรากหญ้าคาขาย และใบหญ้าคาก็จะทำเป็นมัดขาย ก็จะมีคนซื้อนำไปมุงหลังคาที่อยู่อาศัยนะคะ รายได้จากการขายรากหญ้าคาประมาณ หกพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาทต่อสัปดาห์เลยทีเดียวนะคะ สามารถทำอาชีพนี้ได้ตลอดปีเลย จนส่งลูกเรียนถึงมหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงเลยนะคะ โทษของหญ้าคาก็คือ ใบของหญ้าคาจะมีความคมเป็นอันตราย สามารถบาดมือได้ ในการเดินผ่านกอหญ้าคา หรือจับใบหญ้าคาต้องระมัดระวังนะคะ อาจทำให้เกิดบาดแผลได้ ความคมของใบอาจทำให้ลำคอของเราเป็นแผลได้ด้วยนะคะ ก่อนการใช้โปรดปรึกษาผู้เชี่ยวชาญทางด้านสมุนไพรหรือแพทย์เพื่อข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ และไม่ควรนำสมุนไพรมาใช้ด้วยตนเองเพื่อความปลอดภัย ก่อนจากกันวันนี้บอกกันหน่อยนะคะว่าท่านเคยใช้ใบของหญ้าคามุงหลังคาบ้าน หรือคอกสัตว์เลี้ยงบ้างหรือเปล่าคะ อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะ ถ้าท่านเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ อยากชมคลิปใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ